สวัสดีครับ ผมนาย Chinnawat Preecha จะมานำเสนอการคำนวณข้อสอบวิชาเทอร์โม ข้อที่ 1 นะครับ อุปกรณ์ลูกสูบกระบอกสูบเริ่มต้นหยุดนิ่งภายใน ประกอบด้วยไอน้ำ 0.6 กิโลกรัมที่ความดัน 1 MPa และมีอุณหภูมิที่ 400 องศา ตำแหน่งภายในกระบอกสูบมีปริมาตรเป็น 40% ของปริมาตรเริ่มต้น จากนั้นถูกทำให้เย็นลง หากสถานะสุดท้ายของไอน้ำมีความดัน 1 MPa และอุณหภูมิที่ 250 องศา โจทย์จะให้หาข้อ A เขียนแผนภาพกระบวนการระหว่าง P กับ V PV diagram นะครับ ข้อ B จะให้หาความร้อนที่ถ่ายเทออกจากระบบ ข้อ C งานที่เกิดขึ้นครับ step ที่1นะครับ หาคุณสมบัตินะครับ เมื่อ P1 เท่ากับ 1 MPa T1 เท่ากับ 400 องศา C นะครับ การหาคุณสมบัติของสถานะเริ่มต้นและสุดท้าย ใช้ตารางคุณสมบัติของไอน้ำนะครับ ที่ 1 MPa 400 องศา C ไอน้ำอยู่ในสถานะ superheat ค่า H1 เท่ากับ 3263.91 กิโลจูลต่อกิโลกรัม ที่ 1 MPa นะครับ 250 องศาไอน้ำยังเป็น superheat อยู่นะครับ ค่า H2 ก็จะเป็น 2943.15 กิโลจูลต่อกิโลกรัม มวลไอน้ำเท่ากับ 0.6 กิโลกรัมนะครับ มีการคำนวณการอัตราปริมาตรเฉพาะ V1 และ V2 จากสมการจริงนะครับ 1.2 เมื่อ P2 เท่ากับ 1 MPa นะครับ T2 ก็จะใช้ 250 C ครับ ให้เช็คสถานะนะครับ ค่า V เท่ากับ 0.23275 ค่า U จะเป็น 27104 ครับ แล้วก็มาใช้สูตรนะครับ V2 เท่ากับ M1 คูณกับ V2 นะครับ ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ 0.6 กิโลกรัมคูณกับ 0.23275 ตรวจสอบขีดจำกัดของ V นะครับ V limit เท่ากับ 0.4 R1 เท่ากับ 0.4 คูณกับ 0.13966 เท่ากับ 0.3735864 ครับ เขียนแผนภาพกระบวนการระหว่าง P กับ V นะครับในการคำนวณหาความร้อนของระบบนะครับ ก็จะเป็นสูตร Q ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ 0.6 กิโลกรัมคูณกับ 2943.15 ลบ 3263.91 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับคำตอบก็จะเป็นลบ 192.46 กิโลจูลครับ งานที่เกิดขึ้นนะครับ จะใช้สูตร W ครับ W เท่ากับ P1 คูณ V2 ลบ V1 แทนค่าลงไปเลยนะครับ P1 ก็เท่ากับ 1,000 kPa นะครับ แล้วก็ V1 V2 ก็จะเป็น 0.13965 ลบ 183966 m กำลัง 3 คำตอบก็จะเป็นลบ 44.32 กิโลจูลครับ ข้อ 2 นะครับ โจทย์มีดังนี้ครับ เครื่องอัดอากาศแบบ อะเดียเบติกจะอัดอากาศ 10 ลิตรต่อวินาที สภาวะเข้าที่ 120 kPa และอุณหภูมิ 20 องศา ขาออกอากาศมีความดัน 1.00 kPa และอุณหภูมิที่ 300 องศา จงหานะครับ โจทย์ให้หากงานที่เครื่องอัดต้องการ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ขกำลังที่ต้องการในการขับเคลื่อนเครื่องอัดอากาศ หน่วยเป็นกิโลวัตต์นะครับ ของคอมเพรสเซอร์นี้นะครับ ค่า P 2ก็เท่ากับ 1 MPa T 2เท่ากับ 300 องศา C P 1เท่ากับ 120 kPa T 1เท่ากับ 20 องศา V 1เท่ากับ 10 ลิตรนะครับ ค่า R ก็จะเป็นค่าคงที่ของอากาศครับ ค่า Cp ก็จะเป็นความร้อนจำเพาะเมื่อความดันคงที่ T1 T2 ก็จะเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นและสุดท้ายของอากาศครับ ค่า R ในข้อนี้ก็จะเป็น 0.287 กิโลจูลต่อกิโลกรัม Cp เท่ากับ 1.005 กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ ไม่มีงานพลังงานศักย์นะครับในข้อนี้ก็จะต้องเปลี่ยนองศา C เป็นเคลวินนะครับ T1 ก็จะเท่ากับ 20 บวก 273 ก็เท่ากับ 293 เคลวินนะครับ T2 เท่ากับ 300 บวก 273 เท่ากับ 573 เคลวินครับ ข้อกนะครับ ให้หางานที่เครื่องอัดต้องการหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อกิโลจูลครับ สูตรก็จะเป็น W in ก็เท่ากับ H1 ขออภัยครับ H2 ลบ H1 เท่ากับ Cp คูณกับ T2 ลบ T1 ครับ แทนค่าลงไปได้เลยครับ ก็จะเป็น 1.005 กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็วงเล็บ 573 ลบ 293 เคลวิน W in ก็จะเท่ากับ 281.4 กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ ในข้อขอไข่นะครับ โจทย์ให้หากำลังที่ต้องการการขับเคลื่อนของอากาศหน่วยเป็นกิโลวัตต์นะครับ คือมีสูตรดังนี้ครับ W in เท่ากับ m dot คูณ W in แล้วก็จะเป็น m dot เท่ากับ P1 V1 dot หารกับ RT1 นะครับ ก็แทนค่าลงไปเลยครับ ก็จะเป็น 120 kPa คูณกับ 0.1 หาร 0.287 กิโลจูลต่อกิโลกรัมคูณ 293 เคลวิน m dot ของเราก็จะเป็น 0.1427 กิโลกรัมต่อ m กำลัง 3 นะครับ คือพื้นที่แทนค่าในสูตรนะครับ W in เท่ากับ m dot คูณ W in ก็แทนค่าหาต่อได้เลยครับ ก็จะเป็น 0.01427 กิโลกรัมต่อ m กำลัง 3 คูณ 281.4 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับคำตอบก็จะได้ 4.015 กิโลวัตต์นะครับ ครับผมการนำเสนอก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ